เชื่อว่าคุณผู้หญิงหลายๆคนคงจะมี Spec ผู้ชายที่แตกต่างกันไปนะครับแต่ทำอย่างไรถึงจะรู้ว่าผู้ชายที่เราแอบมองหรือกำลังพูดคุยอยู่ด้วยเนี่ยเป็นผู้ชายใน Spec ของเราสัปดาห์นี้เราจะมาพูดถึงตัวเลขที่มีแนวโน้มว่าจะเป็นผู้ชายใน Spec ของสาวๆกันนะครับสำหรับผู้ชายที่มีความเป็นผู้นำให้สังเกตว่าหนุ่มคนนั้นมีเลข เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า และ หนึ่ง เก้า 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 ด้วยหรือเปล่านะครับส่วนผู้ชายที่เป็นคนช่างเอาอกเอาใจ take care เก่งมักจะมีเลข สอง สี่ ห้า และ สอง ห้า หก ครับสาวๆที่ชอบผู้ชายโรแมนติกก็ลองมองหาเลข หนึ่ง ห้า และ สอง สี่ ในตัวของเขาดูนะครับแต่ถ้าหากผู้ชายคนนั้นเป็นผู้ชายแนวติดติดเซอร์เซอร์ก็มักจะมีเลข หก เก้า เก้า ครับ เรามาดูกันต่อนะครับสำหรับสาวๆที่กำลังมองหาผู้ชายอบอุ่นก็ลองสังเกตดูว่าผู้ชายคนนั้นมีเลข สอง สี่ ห้า และ หก สอง อยู่หรือเปล่าแล้วถ้าใครที่กำลังเศร้า มองหาผู้ชายอารมณ์ดีเฮฮาปาจิงโกะก็ให้หาคนที่มีเลข ห้า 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 ไม่ใช่เสียงหัวเราะนะครับสุดท้ายถ้าสาวๆคนไหนที่อยากได้ผู้ชายแบดบอยเร้าใจสุดๆก็ลองมองหาคนที่มีตัวเลข เก้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด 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 สาม แปด เก้า และ เก้า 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 ดูนะครับก็ลองสำรวจตัวเลขของผู้ชายที่คุณแอบมองหรือกำลังเริ่มคุยด้วยนะครับว่ามีเลขที่ตรง Spec ของคุณบ้างหรือเปล่า